สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล4ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 383 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากกดปุ่มไลค์ฝากกด ติดตามนะครับผมฝากกดปุ่มติดตามนั่นเองนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันนะครับพระเครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจนะครับผมดูแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม @174OIPTQ นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับผมจะมีเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับพี่ๆสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมได้ที่ LINE แอด 174OIPTQ นะครับผมแล้วก็เบอร์โทรนะครับ 090-325-1096 นะครับผมท่านใดสะดวกติดต่อในช่องทางไหนนะครับผมก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับติดต่อสอบถามได้ตลอดนะครับพี่ๆสะดวกเวลาไหนก็สามารถสอบถามผมเข้ามาได้เลยนะครับและสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจนะครับผมสนใจหมายเลขไหนนะครับผมพี่ๆก็สามารถจดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นไว้ได้เลยนะครับผมแล้วก็นะครับอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่าสนใจนะครับผมเช่าบูชานะครับพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับทุกรายการนะครับผมจัดส่งให้ตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆรับชมอยู่นี้กันเลยนะครับผมท่านใดเช่าบูชารายการใดไปนะครับก็จะได้รับพระรายการนั้นอย่างแน่นอนนะครับผมไม่ผิดไปจากองค์ที่เช่าบูชาไปกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมชมให้ชอบชมให้ถูกใจก่อนที่จะสั่งเช่าบูชาได้เลยนะครับผมและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่1กันเลยนะครับ สำหรับรายการหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมนี่นะครับเหรียญนะครับผมนี่นะครับ ที่ระลึกงานฝังลูกนิมิตนะครับผมหลวงพ่อกวยชุตินาธาโรนะครับผมนี่นะครับพ.ศ. 2521นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผมสวยๆพร้อมกล่องสีเหลืองแบบนี้เลยนะครับผมเป็นพ่อกวยชุตินาธาโรนะครับสำหรับหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับพร้อมกล่อง3องค์นี้เลยนะครับผมพร้อมกล่องเลยนะครับนี่นะครับผมเป็นองค์แรกในชุดนี้นะครับผม แบ่งปันให้ในราคานะครับผม 1,100 บาทเท่านั้นนะครับผม 1,100 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ อันนี้เป็นองค์แรกในชุดนี้นะครับผมสำหรับเหรียญพ่อกวยหลังหนุมานนะครับผมนะครับที่ระลึกในงานพ.ศ. 2521 นะครับผมในงานผูกพันธสีมานะครับผม สวยมากนะครับพี่ๆลองดูผิวลองดูเหรียญกันได้เลยนะครับถ้าได้ถูกใจนะครับผมก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมหากพี่ๆดูไม่ทันอย่างไรนะครับผมสามารถขอดูรูปภาพเพิ่มเติมแต่ละรายการกันได้นะครับอันนี้องค์ถัดมาเป็นองค์ที่2ในชุดนี้นะครับผมนี่นะครับ จะมี3องค์3เนื้อเลยนะครับพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนก็สอบถามผมเข้ามาได้นะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับผม นี่นะครับสวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมสำหรับ หลวงพ่อกวยนะครับผมนี่ครับ ที่ระลึกในงานนะครับผมพ.ศ. 2521 นะครับผมในงานผูกพันธสีมานะครับ นี่เป็นองค์ที่2ในชุดนี้นะครับผม ชุดนี้จะมีทั้งหมด3องค์3รายการนะครับ แบ่งปันให้ในราคา 1,100 บาทนะครับผมองค์ถัดมาเป็นองค์ที่3นะครับผมองค์สุดท้ายในชุดนี้นะครับ นี่นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมแล้วก็ยังไม่เคยเช่าบูชาจากช่องของผมนะครับ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม LINE แอดหรือว่าเบอร์โทรนะครับติดต่อสอบถามได้ทั้งหมดเลยนะครับผมท่านใดสนใจนะครับผมสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับ นี่นะครับผม งานผูกพันธสีมานะครับ สวยสดงดงามนะครับผม หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่11นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม 1,100 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผม ที่ระลึกในงานฝังลูกนิมิตนะครับผมหลวงพ่อกวยชุตินาธาโรนะครับผม นี่นะครับหมายเลขที่1ครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลข2นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นนะครับเหรียญนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆเป็นเสมา8รอบนะครับผมพ.ศ. 2518นะครับผมหมายเลขที่2องค์นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับผม550 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผม สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่2แล้วนะครับผมราคา550 บาทนะครับ สำหรับเหรียญเสมา8รอบนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับผมที่ระลึกฉลองอายุครบ8รอบนะครับ พระครูภาวนาภิรัตน์นะครับผมหรือว่าหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองพ.ศ. 2518นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสวยงดงามนะครับผมสำหรับท่านใดที่ถูกใจนะครับผมติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ หมายเลขถัดมานะครับผมเป็นหมายเลข3นะครับผมอันนี้จะเป็นปิดตายันดวงเล็กหลวงปู่โต๊ะนะครับผมองค์นี้600 บาทนะครับพี่ๆผิวเดิมๆนะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตายันดวงเล็กหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหมายเลขที่3ใน EP นี้แล้วนะครับผม นี่นะครับ รายการที่3นะครับผมปิดตายันดวงเล็กหลวงปู่โต๊ะนะครับ600 บาทนะครับพี่ๆรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลข4นะครับผมอันนี้จะเป็นพระผงของขวัญนะครับ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับจะอยู่ในเลี่ยมน่าจะเป็นเลี่ยมนาคนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่4องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระผงของขวัญองค์นี้นะครับ ด้านหลังจะเป็นเลี่ยมปิดนะครับผมแล้วก็จะมีตอก 70% นะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเลี่ยมนาคหรือเปล่านะครับ แต่จะเป็นสภาพอยู่ในเลี่ยมเปิดผิวไว้แบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่4นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการถัดมาครับผมหมายเลข5ครับอันนี้จะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อโสธรลงยานะครับผมเป็นลงยาน้ำเงินนะครับ นี่นะครับผมหลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมพ.ศ. 2509นะครับ วัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับผม นี่นะครับผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเหรียญลงยาหลวงพ่อโสธรสีน้ำเงินนะครับสำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่5นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ สำหรับเหรียญหลวงพ่อโสธรรายการนี้นะครับผม700 บาทนะครับพี่ๆนี่นะครับ700 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับพ.ศ. 2509นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ลองดูลองชมให้ชอบลองดูลองชมให้ถูกใจกันได้นะครับผมท่านใดถูกใจก็สอบถามผมเข้ามาได้นะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมอันนี้จะเป็นเม็ดขนุนนะครับผมน่าจะเป็นพระเม็ดขนุนนะครับหมายเลขนี้หมายเลขที่6นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับเม็ดขนุนนะครับ องค์นี้นะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ550 บาทเท่านั้นนะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการหมายเลขที่6ใน EP นี้นะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผมท่านใดสนใจหมายเลขไหนนะครับ ลองติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมทุกรายการมีรูปภาพเพิ่มเติมนะครับ สอบถามพูดคุยแต่ละรายการกันได้เลยนะครับหมายเลข6ราคา550นะครับผม รายการถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่7แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่7นี้จะเป็นพระกริ่งนะครับผมหลวงปู่ดู่วัดสระแกนะครับผมหรือว่าพระพรหมปัญโยนั่นเองนะครับ เป็นปีพ.ศ. 2522นะครับผมเป็นพระกริ่งหลวงปู่ดู่นะครับผมนี่นะครับ มาพร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่7ใน EP นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับ ให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับพระกริ่งหลวงปู่ดู่วัดสระแกนะครับผมองค์นี้500 บาทนะครับพี่ๆ500 บาทเท่านั้นนะครับผมลองดูความเก่าความเดิมของผิวกันได้เลยนะครับ เป็นพระกริ่งพระพรหมปัญโยนะครับ นี่นะครับผมหลวงปู่ดู่นะครับผมสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับตอกโค้ดตรงนี้นะครับผม ด้านหลังนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับ500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม อันนี้จะเป็นใต้ฐานนะครับ นี่นะครับผม สำหรับหมายเลขที่7นะครับผมพระกิ่งหลวงปู่ดูนะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลข8นะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญหนุมาน8กรนะครับผมของหลวงปู่หมุนนะครับผมที่ตาสีโรนะครับวัดบ้านจานนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเหรียญหนุมาน8กรนะครับผมรายการนี้แบ่งปันให้ในราคานะครับ700 บาทเท่านั้นนะครับผม700 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นเหรียญกลมใหญ่นะครับผมขนาดจะเท่ากับบาทน้ำมนต์เลยนะครับผมแต่นี่จะเป็นด้านหน้าจะเป็นหนุมาน8กรนะครับผมหรือว่า8มือนั่นเองนะครับ สวยนะครับพี่ๆลองดูผิวกันได้นะครับ ราคาแบ่งปัน700 บาทเท่านั้นนะครับผม700 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่8นะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยมากนะครับผม เหรียญผิวเดิมๆเลยนะครับอันนี้จะเป็นต่อโค้ดนะครับผมลงกล้องให้ดูชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับ ท่านใดถูกใจนะครับผมก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับ ราคาแบ่งปัน700 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลข9นะครับผมอันนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดหลังเตารีดนะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมนะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา450 บาทเท่านั้นนะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหลวงพ่อทวดนะครับผม วัดช้างให้นะครับผมหลังเตารีดนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่9แล้วนะครับพี่ๆราคาแบ่งปัน450 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าหากเสียงดังรบกวนอย่างไรต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับผม นี่นะครับผมรายการที่9แล้วนะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม450 บาทนะครับผมท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับรายการถัดมาครับผมหมายเลขที่10แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่10นี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมหลวงพ่อกลั่นนะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อกลั่นองค์นี้นะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับปีพ.ศ. 2469นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ เป็นเหรียญสภาพเดิมๆเลยนะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับ นี่นะครับที่ระลึกในงานปฏิสังขรณ์อุโบสถนะครับผม พ่อกลั่นวัดพญาการามนะครับ หมายเลขที่10แล้วนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม 450 บาทนะครับรายการถัดมาครับผมหมายเลข11นะครับผมรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับนี่นะครับผมสำหรับหมายเลขที่11นะครับผมรายการนี้จะเป็นปิดตาปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะเนื้อผงเกสรนะครับ องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม750 บาทเท่านั้นนะครับ750 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพิมพ์ปิดตาปลดหนี้นะครับผมเนื้อผงเกสรนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับรายการที่11ใน EP นี้นะครับ นี่นะครับผม750 บาทนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลข12ครับผมรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นพระสังกัจจายนะครับพระสังกัจจายหลวงพ่อเดิมนะครับผมวัดหนองโพนะครับผมเนี่ยนะครับ เป็นปีพศเดี๋ยวผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูนะครับผม2482นะครับเป็นพระสังกัจจายพ่อเดิมนะครับหมายเลข12รายการนี้นะครับผมสำหรับพระสังกัจจายหมายเลขนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคานะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสังกัจจายรายการที่12นี้นะครับผมสภาพผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเป็นพระสังกัจจายหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ด้านหลังนะครับผมจะเป็นสลักนะครับว่า2482นะครับ ผิวสวยเดิมเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม นี่นะครับสำหรับพระสังกัจจายนะครับผมรายการนี้นะครับ ลองชมให้ชอบลองชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ จะเป็นใต้ฐานนะครับผม องค์นี้นะครับผมแบ่งปันนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผม หมายเลขถัดมาครับเป็นหมายเลขที่13นะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญดวงดีนะครับผมหลวงปู่ศิลานะครับผมหมายเลขนี้นะครับอันนี้จะเป็นเหรียญดวงดีหมายเลขที่13นะครับ นี่นะครับผมองค์นี้นะครับ หมายเลข13นะครับผมเหรียญดวงดีไหว้ครูปี67นะครับ นี่นะครับผม อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออัลปาก้าหน้ากากเป็นทองฝาบาทหรือเปล่านะครับผมหรือว่าหน้ากากทองทิพย์นั่นเองนะครับหมายเลข13นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม700 บาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงปู่ศิลานะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผมลองดูนะครับผมดวงดีไหว้ครูปี67นะครับผมเหรียญสวยเดิมเลยนะครับ นี่นะครับลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆนะครับผมจมูกโด่งๆเลยนะครับ นี่นะครับผมขอบข้างนะครับ พระราชวัชธรรมโสพลนะครับผมหรือว่าหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ ต่อโค้ดหมายเลขนะครับผม273นะครับผมวัดพระธาตุหมื่นหินอำเภอเขาวงนะครับพ.ศ. 2567นะครับพี่ๆรายการหมายเลข13นี้นะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ700 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมสีแดงแบบนี้เลยนะครับผมกล่องดวงดีไหว้ครูปี67นะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลข14นะครับผม รายการที่14นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับผมนี่นะครับเหรียญหลวงพ่ออีปี2473นะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผม700 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญพ่ออีนะครับ นี่นะครับพระอุปชาอีนะครับผมวัดสัตหีบนะครับ ราคาเลยนะครับผม700 บาทนะครับ นี่นะครับผมลองดูกันได้เลยนะครับผมท่านใดถูกใจก็สอบถามผมเข้ามาได้เลยนะครับ สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผม ที่ระลึกนะครับผมนะครับในงานหล่อพระพุทธรูปนะครับ เป็นเหรียญพระอุปชาอีนะครับผมหรือว่าหลวงพ่ออีนั่นเองนะครับ2473นะครับพี่ๆผิวสวยเดิมเลยนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขที่14แล้วนะครับผม ราคาแบ่งปัน700 บาทนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมองค์นี้หมายเลข15นะครับจะเป็นเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผม รายการนี้นะครับผม600 บาทนะครับพี่ๆ600 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นปิดตายันดงเล็กเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผม นี่นะครับ มีเส้นเกศาอยู่ในผิวขององค์พระด้วยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมท่านใดสนใจก็สอบถามผมเข้ามาได้ครับ หลังยันดวงเล็กนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่15แล้วนะครับ สวยงดงามครับผม600 บาทนะครับผมรายการนี้นะครับหมายเลขถัดมาครับหมายเลข16ครับจะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม700 บาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับ นี่นะครับผมหรือว่าหลวงพ่อกวยชุตินาธาโรนะครับผมเหรียญมีรอยจานมือด้วยนะครับพี่ๆ ผิวจะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมวัดโคสิตารามนะครับ จังหวัดชัยนาทนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับชุตินาธาโรนะครับผม รายการที่16แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับ นี่นะครับผมผิวสวยงดงามนะครับอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆเป็นเลี่ยมสวยๆเลยนะครับผม นี่นะครับ700 บาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการถัดมาครับหมายเลข17นะครับผมอันนี้จะเป็นปิดตายันดงเล็กนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับองค์นี้600 บาทนะครับพี่ๆ600 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับพระปิดตายันดงเล็กหลวงปู่โต๊ะวัดประตูฉิมพลีนะครับผมรายการที่17นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมหมายเลขที่17นะครับ นี่นะครับผม เป็นปิดตายันดวงเล็กหลวงปู่โต๊ะนะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลข18นะครับผมอันนี้เป็นปิดตาหลังเต่านะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา650 บาทนะครับผม650 บาทเท่านั้นนะครับเป็นปิดตาหลังเต่านะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดูฉิมพลีนะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับผม ดูผิวกันได้ครับด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับผม พิมพ์จะคล้ายๆกับจัมโบ้1นะครับผมแต่จะเป็นองค์เล็กกว่านะครับเพราะว่าสร้างหลังจัมโบ้1นะครับผม นี่นะครับจัมโบ้1จะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับผม ปิดตาหลังเต่าปุโตะนะครับผม ราคา650 บาทนะครับรายการถัดมาครับผมหมายเลขที่19นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะครับเป็นรุ่นยิ่งมียิ่งรวยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเป็นเหรียญลงยาแดงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม นี่นะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับเหรียญรุ่นยิ่งมียิ่งรวยรวยนะครับผมอายุวัฒนมงคล79นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคานะครับ700 บาทนะครับพี่ๆ700 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญรุ่นยิ่งมียิ่งรวยรวยนะครับผมเนื้อทองแดงอ๋อไม่ใช่นะครับขออภัยด้วยนะครับเป็นลงยาแดงนะครับผมนี่นะครับ น่าจะเป็นเนื้อเงินนะครับผมไม่ก็เป็นอัลปาก้าลงยาแดงนะครับ สวยมากนะครับผมลองดูผิวกันได้เลยนะครับผม ปู่ศิลานะครับผมนี่นะครับเหรียญปู่ศิลานะครับ ราคาแบ่งปัน700 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับผมต่อโค้ดหมายเลขนะครับ635นะครับผม635นะครับ รุ่นยิ่งมียิ่งรวยรวยนะครับผมปีพ.ศ. 2566นะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ700 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่20แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับเป็นที่ระลึกนะครับผมสร้างกุฏินะครับผมวัดสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับพ.ศ. 2517นะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่20องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับ550 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญสร้างกุฏินะครับผมหลวงพ่อคูณปี2517นะครับ มีรอยจานมือด้วยนะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ วัดบ้านไร่นะครับผมอำเภอด่านขุนทดนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับผม ต่อโค้ดปรทตรงนี้นะครับปริสุทโธนะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมวันนี้เป็นรุ่นพิเศษปี2517นะครับ สวยงดงามแบบนี้นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ แบ่งปันนะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยัน4นะครับผมหมายเลขที่21นะครับผมองค์นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับขออภัยด้วยนะครับผมอันนี้ เป็นคนละรุ่นกันนะครับผมพอดีผมจำผิดนะครับแต่เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ ลองดูผิวกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ500 บาทนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเก่าๆเลยนะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันเลยนะครับผม อันนี้เป็นหลังยัน5นะครับพี่ๆนี่นะครับ พ.ศ. 2469นะครับผม เป็นหลังยัน5นะครับ500 บาทนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมผิวก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสวยแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับหมายเลขที่21นะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์หลวงปู่หมุนนะครับผมหมายเลขนี้นะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผม550 บาทนะครับผมสำหรับบาทน้ำมนต์เนื้อทองแดงนะครับ หลวงปู่หมุนที่ตาสีโรนะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผม ต่อโค้ดหมายเลข80นะครับผมเลขสวยนะครับ นี่นะครับผมเสา5บูชาครูนะครับผมหรือว่าบาทน้ำมนต์ปู่หมุนนั่นเองนะครับ นี่นะครับลองดูผิวกันได้นะครับผมท่านใดดูไม่ทันก็สามารถกดหยุดแล้วก็กดดูได้นะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับผมสำหรับรายการที่22นะครับผมองค์นี้นะครับราคาแบ่งปัน550 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับผมหมายเลขที่22นะครับผมนี่นะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับผมอันนี้เป็นหมายเลขที่22แล้วนะครับผม550 บาทนะครับหมายเลขถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่23นะครับผมอันนี้จะเป็นปิดตายันดวงเล็กหลวงปู่โต๊ะนะครับ องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600 บาทนะครับพี่ๆ600 บาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่23นะครับ600 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ลองดูผิวกันได้นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมท่านใดถูกใจก็ติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นปิดตายันดวงเล็กหลวงปู่โต๊ะนะครับผมผิวสวยมากนะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขที่24แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมพระสมเด็จหมายเลขที่24องค์นี้นะครับผมอันนี้จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะครับองค์นี้500 บาทนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับสวยงดงามนะครับผมดูความเก่าความเดิมของผิวนะครับ อันนี้คืออยู่ในเลี่ยมเลยนะครับผมได้มาพร้อมเลี่ยมเลยนะครับ ดูความเก่าความเดิมของผิวองค์พระองค์นี้ได้นะครับ นี่นะครับกรอบนี่คือเก่ามากแล้วนะครับผม นี่ผมจะพยายามลงกล้องให้เห็นองค์พระด้านในนะครับ นี่นะครับ แบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม500 บาทนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่25แล้วนะครับผมองค์นี้นะครับ เป็นเหรียญปู่เอี่ยมนะครับผมอันนี้จะสึกหน่อยนะครับผมเหรียญนี้นะครับ สภาพจะเดิมๆหน่อยนะครับอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวไว้แบบนี้นะครับองค์นี้500 บาทนะครับพี่ๆอันนี้เป็นหลังยัน4นะครับผม500 บาทนะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมสภาพเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหรือว่าสึกๆเลยนะครับ ท่านใดชอบความเก่าความเดิมก็ลองพิจารณาเหรียญนี้ดูได้นะครับผม แต่ก็ถือว่าสวยนะครับ นี่นะครับผม สวยงดงามนะครับผม500 บาทนะครับผมองค์นี้นะครับหมายเลขที่25แล้วนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นรายการที่26แล้วนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตจัดหมายเลขให้สักครู่นะครับอันนี้จะเป็นองค์สุดท้ายใน EP นี้นะครับผมจะเป็นรูปหล่อลอยองค์นะครับหลวงปู่ศุขนะครับผม วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผมจังหวัดชัยนาทนะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับรูปหล่อลอยองค์นะครับหลวงปู่ศุขนะครับผมวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผมหรือว่าพระครูวิมลคุณากรนะครับ แบ่งปันให้ในราคานะครับผม500 บาทนะครับพี่ๆหมายเลข26นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับ ขออนุญาตลงกล้องให้พี่ๆได้รับชมกันเลยนะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผมเป็นรูปหล่อรอยองค์นะครับ ผิวเดิมๆเลยนะครับผมราคา500 บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดถูกใจก็สอบถามผมเข้ามากันได้เลยนะครับ พระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม นี่จะเป็นใต้ฐานนะครับ นี่นะครับผมสวยมากนะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดไลค์นะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอนะครับผมจากทางช่องนะครับ และสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับ @174OIPTQ นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับผม 0903251096 นะครับสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับเน้นย้ำอีกครั้งนะครับผมรบกวนพี่ๆนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจก่อนที่จะสั่งเช่าบูชาได้เลยนะครับผมทางช่องของผมนะครับผมจะส่งให้ตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆรับชมอยู่นี้กันอย่างแน่นอนนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ